ตำรวจถอดกล้องรถน้าเสริมดูไปไหนวันชมพู่ถูกอุ้มน้าแต่ไม่สนข่าวหมายจับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ทางทีมข่าวพูดคุยกับนางจุไรพรสุขพันธ์น้าของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าตำรวจได้มาเอากล้องหน้ารถไปตรวจเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาซึ่งตนและน้าเสริมก็ไม่กังวลอะไรเพราะก่อนหน้านี้ช่วงที่น้องชมพู่หายไปช่วงแรกตำรวจเคยมาขอดูแล้ว ทั้งนี้ตนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนกระแสเรื่องสอและตอนั้นก็ตรงกับชื่อต่ายและเสริมแต่ตนก็รู้ว่าเป็นข่าวปลอมรวมไปถึงไม่ได้กังวลอะไรช่วงนี้ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติข้อมูลการใช้รถกระบะของน้าเสริมในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลาประมาณ 11 นาฬิกาไปหาหมอธรรมจังหวัดสกลนครแต่จำไม่ได้ว่ากลับมาตอนกี่โมงกระทั่งช่วงเวลา 13 นาฬิกาไปหาพระอาจารย์ลายครูบาลายสำนักสงฆ์ในพื้นที่บ้านนาโคกสูง โดยไปถามเรื่องน้องชมพู่และกลับมาบ้านช่วง 14 นาฬิกาส่วนรอบที่ 2 ช่วงเวลา 16 นาฬิกาได้เดินทางไปรับครูบาลายอีกครั้งเพื่อรับมาที่หมู่บ้านในการตามหาน้องชมพู่ และช่วงวันที่ 12-13 พฤษภาคม 2563 จำไม่ได้ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ช่วงเช้า จำเวลาไม่ได้เดินทางไปจังหวัดนครพนมไปบนบานที่วัดที่บ้านหนองอีกอมให้พระดูว่าจะเจอน้องชมพู่เมื่อไรขอให้เจอตัวเด็กไม่ว่าจะสภาพไหนก็ได้ไม่มั่นใจเรื่องเวลากลับ ด้านนางสมพรหลาโพป้าของน้องชมพู่กล่าวว่ารถของตนไม่มีกล้องกรณีมีกระแสข่าวว่าตำรวจมาเอากล้องไปตนคิดว่าการมาเอากล้องไปควรจะมาเอาตั้งแต่ตอนที่ตรวจรถแล้วไม่คิดว่าจะปล่อยให้ผ่านมาหลายเดือน ตนก็คิดว่ามันช้าเกินไปหรือไม่ซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาอะไรจากกล้องได้ไหมเจ้าหน้าที่คงคิดว่ามีประโยชน์หรือไม่ถึงมาเอาตอนนี้ อย่างไรก็ตามส่วนตัวไม่กังวลแล้วหากเป็นคนในครอบครัวเพราะตนก็สู้ผ่านมาเยอะสู้มาทุกอย่างหากคนอื่นต้องมาเจอแบบตนไม่ผิดก็ต้องพิสูจน์ความจริงสำหรับหลักฐานที่ยังไม่ปรากฏผลตรวจออกมาได้แก่เส้นขนที่พบบนศพรอยนิ้วมือจากรถของเล่นรอยนิ้วมือจากถุงขนมที่ตกอยู่บนภูเขาหรือรอยนิ้วมือจากแหวนและกล่องนมที่พบบนเขา อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีมีข่าวเรื่องสอและตอนั้นยังปรากฏว่ามีนายนรินทร์หรือณแตซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่อเล่นตรงกับอักษรย่อต่อเต่าแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกกลัวหรือกังวลใจและยังคงใช้ชีวิตตามปกติพร้อมกับออกมายืนยันก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่ใช่คนที่ทำร้ายน้องชมพู่ และอีกข่าวต่อมาเปิดภาพความจริงลุงพลฟาดกลับโซเชียลหลังเจอแฉหนักให้คนคลานเข่าเข้าหาหลังจากที่เป็นประเด็นมาอย่างยาวนานต่างก็ได้มีชาวโซเชียลแห่ไปให้กำลังใจลุงพลกันอย่างล้นหลามซึ่งต่างก็ได้มีชาวโซเชียลได้บริจาคเงินและสร้างบ้านให้ลุงพลจนเสร็จและต่างก็ได้มีบรรดาคนรักลุงพลได้เข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือให้ลุงพลเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อชาวโซเชียลได้เห็นคลิปต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกินไปหรือเปล่าทำไมต้องคลานเข่าเข้าไปหาขนาดนั้นเลยหรอ จากนั้นชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นขอโทษนะครับผมไม่ได้คิดว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่ผมคิดว่าเหมือนเยอะเกินไปแล้วบางอย่างก็น่าจะเอาแค่พอดีพองาม อีกความคิดเห็นเขาไม่ใช่ผู้มีอิทธิฤทธิ์เด้อบ่ต้องคลานเข้าหาปานนั้นดอก อีกหนึ่งความคิดเห็น ถึงขนาดต้องคลานเข่าเข้าไปเลยเหรอ และอีกหนึ่งความคิดเห็นต่อมาเป็นอะไรกันไปหมดครับ บางอย่างเอาแค่พอดีพอดี และอีกหนึ่งความคิดเห็น เมื่อก่อนชื่นชอบลุงพลมากๆแต่ทุกวันนี้พอเห็นสื่อต่างๆนำเสนอข่าวของลุงพลถึงขั้นต้องเปลี่ยนช่องทันทีฝ่ายหนึ่งสูญเสียแต่ลุงพลเหมือนได้แจ้งเกิดฮ่าฮ่าฮ่า และอีกหนึ่งความคิดเห็นทำไมลุงพลนั่งบนโซฟาแล้วยายที่จะผูกแขนต้องนั่งพื้นมันไม่ใช่อย่าหาทำ และอีกหนึ่งความคิดเห็น ยายยายบ่แม่นหลวงพอบ่ต้องคร่านไปกันใหญ่แล้ว และล่าสุดนะคะในโลกโซเชียลได้มีชาวเน็ตอีกรายออกมาเผยภาพความจริงหลังเกิดกระแสดราม่าดังกล่าวภาพที่เห็นว่าลุงพลป้าแตนนั่งอยู่บนโซฟาพอมีคนมาหาแล้วต้องนั่งกับพื้นแท้จริงแล้วความจริงไม่ใช่อย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวลุงพลล่าสุดหมอปลาพาลุงพลป้าแตนทำบุญครั้งใหญ่แถมเปิดร้านเลี้ยงข้าวเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมลุงพลตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวเดินทางมาที่สนามบินโดยออกจากบ้านช่วง 6:30 น.จากนั้นก็ขับรถไปที่สนามบินสกลนคร โดยถึงสนามบินช่วง 7:45 น.ก็พบกับพี่อุ๊บวิริยะ ก่อนจะขึ้นเครื่องบินซึ่งลุงพลเดินทางมาพร้อมครอบครัว ลูกๆจะดูดีใจเป็นพิเศษ จากนั้นมาถึงกทม.ช่วงเช้าก่อนเดินทางไปออกรายการโดยกินข้าวมื้อแรกลุงพลกินข้าวหน้าปลาแซลมอนป้าแตนกินข้าวหน้าไก่อบส่วนช่วงบ่ายเดินทางมาหาหมอปลาทานข้าวอีกมื้อที่ร้านอาหารก่อนจะเดินทางมาที่วัดและมาที่บ้านหมอปลาโดยลุงพลป้าแตนและลูกๆค่อนข้างมีความสุขในการเดินทางมาครั้งนี้ นอกจากนี้หมอปลายังได้พาลุงพลมาที่วัดหนองกาทองเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อสุวรรณขีดรวมทั้งปล่อยปลาช่อน3ตัวและหอยขม8กิโลกรัมมูลค่า500บาทโดยจุดแรกที่มาถึงมาที่วิหารของวัดซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อสุวรรณขีดเมื่อลงรถหมอปลาและลุงพลป้าแตนเดินไปที่วิหารระบุว่าที่วันนี้พามาเพราะวัดแห่งนี้ตนมานั่งสมาธิในวันที่ 17 มิถุนายน 2563 ก่อนที่จะไปบ้านกกอกในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 และตนเห็นภาพบางอย่างเกี่ยวกับคดีชมพู่ซึ่งก็ตรงกับที่ตนไปสัมผัสที่หมู่บ้านกกอก จากนั้นลุงพลป้าแตนได้พาลูกๆเดินทางต่อมายังร้านอาหารตำไทยทุ่งปอเทืองอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีซึ่งหมอปลาแนะนำและนัดเป็นที่นัดพบ เมื่อมาถึงหมอปลาเดินทางมารับลุงพลถึงรถตู้ มีการทักทายอย่างเป็นกันเองจากนั้นให้ลุงพลพาครอบครัวมาทานอาหาร โดยเมนูที่หมอปลาเตรียมไว้หลายอย่างแต่ส่วนใหญ่จะเน้นกุ้งเผาเนื่องจากต้องการให้ลูกของลุงพลได้ทานเพราะน้องน้ำมนต์ชอบทานกุ้งเป็นอย่างมาก นอกจากนี้หมอปลาได้นำน้ำตาลปึกของเมืองเพชรบุรีมาให้ป้าแตนลุงพลกินโดยระบุว่าชีวิตที่คืนขมจะได้หอมหวานพร้อมฝากให้เอากลับไปหมู่บ้านกกอกด้วยเพื่อชีวิตที่หวานจากนั้นหมอปลาให้ลุงพลป้าแตนกัดน้ำตาลจากก้อนเดียวกัน เพจ Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่วัย3 ขวบที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบริเวณเขาภูเหล็กไฟบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายในคดีนี้ได้ โดย Facebook ดังกล่าวระบุว่า ณแต่ ยูฟ้องไอ เดี๋ยวไอจะไปติดต่อเจ้าของประวัติที่ยูปลอมให้เขาฟ้องยูเหมือนกันแฟร์ๆครับ ไอสามารถติดต่อได้ ใครจะโดนหนักกว่ากันขณะที่เมื่อวานนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2563 นายนรินทร์ ลาโพหรือน้าแต่น้าของน้องชมพู่เดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.กกตูมเพื่อลงบันทึกประจำวันและแจ้งความเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์กับ1เพจและ2 Facebook นำข้อมูลอันเป็นเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์จนนายนรินทร์ได้รับความเสื่อมเสีย ณแต่เปิดเผยว่ามาลงบันทึกประจำวันและแจ้งความกับเพจและ Facebook บางคนที่ทำให้ตนเสียหายโดยตั้งแต่ Facebook ของตนถูกทัวร์ลงตนก็ค่อยๆแคปภาพคนที่เข้ามาคอมเมนต์ครั้งละ2คนแต่ตนยังไม่ได้แจ้งจับทั้งหมดซึ่งวันนี้จะแจ้งจับ1เพจและ2 Facebook ส่วนบุคคลเท่านั้นนายนรินทร์ยังยืนยันว่า Facebook ของตนมีเพียง user เดียวชื่อว่านรินทร์ลาโพภาษาไทยและสังเกตง่ายๆว่ามีผู้ติดตามถึง 20,000 คน ตนทำธุรกิจจำหน่ายหนูพุกและหัวอาหารอุปกรณ์การเลี้ยงซึ่งมีผู้ใช้ Facebook บางคนที่นำเรื่องถุงมือมาตั้งข้อสงสัยว่ามีถุงมือจับหนูอยู่ในที่เกิดเหตุก็ทำให้คนอื่นสับสนและตนก็รับผลกระทบโดยตรงคือขายหัวอาหารและถุงมือไม่ได้เลยและทำให้สังคมมองว่าตนเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาตนก็คิดว่าเหตุนี้แหละที่ทำให้ตนเสียหายณแต่กล่าวอีกว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงลบ หรือทำให้เสียชื่อเสียงทั้งที่ไม่มีหลักฐานตนให้โอกาสไปลบออกจะไม่ดำเนินคดีแต่อย่างใดแต่ใครทำประวัติของตนเสียหายรวมถึงทำให้ครอบครัวและวงตระกูลของตนเสียหายก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ข่าวต่อมา ด้านลุงพลครวญเพลงเพชรสหรัฐเผยจี้ใจทุกคำตรงชีวิตจริง หมอปลานัดปลอบขวัญพาทัวร์บ้าน เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่าครบรอบ100วันน้องชมพู่บังเอิญลุงพลเดินทางมากรุงเทพจึงอยากจะเชิญลุงพล ไปไหว้พระวัดหนองกาทองตำบลโรงเข้อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเป็นจุดที่ตนเองมาไหว้ก่อนจะไปบ้านกกอกครั้งแรกจุดที่ตนเคยจุดธูปไหว้ขอพระเพราะอยากรู้ว่าใครทำร้ายน้องชมพู่เสร็จแล้วจะพาไปปล่อยหอยขมและปล่อยปลาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่อยากให้ลุงพลมากราบไหว้บ้างเพราะจุดนี้เหมือนจุดที่ปกป้องลุงพลว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ โดยไม่ได้ขอพรอะไรแต่อยากขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยบอกว่าใครทำร้ายน้องไม่ใช่เจ้าหน้าที่แขวนคดีแล้วลุงพลยังเป็นผู้ต้องสงสัยตนอยากทำให้ลุงพลบริสุทธิ์นี่คือสิ่งที่อยากจะขอในวันครบรอบ100วันของการจากไปของน้องชมพู่ ส่วนในวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ที่จะถึงนี้ จะพาลุงพลไปไหว้ที่อุทยานราชภัฏอยากให้ไปไหว้สิ่งที่เป็นมหามงคลของประเทศไทยไม่มีในอะไรแค่อยากให้ลุงพลหมดทุกข์หมดโศกและอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ที่ติดตามว่าใครทำร้ายน้องชมพู่อย่าปล่อยให้เป็นข้อสงสัยแบบนี้ ขณะที่ลุงพลได้นำเพลงความจริงในใจที่เพชรสหรัฐแต่งให้มาฝึกซ้อมอีกเนื่องจากเป็นเพลงที่ติดหูและเมื่อวานนี้ร้องในห้องพัก การเปล่งเสียงไม่ค่อยชัดเจนจึงฝึกเพิ่มเติมที่บริเวณหน้าบ้าน คุณผู้ชมคะ ลุงพลป้าแตนตัดใจไม่ร่วมงาน100วันน้องชมพู่ น้าแต่พูดน่าโกรธอยากจับคนร้ายไวๆ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา 7 นาฬิกาชาวบ้านกกอกได้ไปทำบุญที่วัดกกอกในงานห่อข้าวประดับดินเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งชาวบ้านได้มีการนำของทำบุญใส่ถุงมาวางรวมกันภายในศาลาเช่นห่อเกลือห่อแก้วปลาย่างข้าวเหนียว1ปั้นข้าวต้มมัดขนมเทียนผลไม้และเงินรวมถึงเขียนชื่อลงในกระดาษว่าอุทิศให้ใครโดยวันนี้ครอบครัวที่มาร่วมงานได้แก่ตาชาญยายสมควรน้าแต่น้าเสริมนายอนามัยพ่อน้องชมพู่นางสาวิตรีแม่น้องชมพู่น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่โดยในวันนี้ยายสมควรน้าแต่และน้องสดิ้งได้เป็นตัวแทนครอบครัวเดินทางไปที่สถูปเจดีย์เก็บกระดูกของน้องชมพู่ได้นำไข่เจียวซึ่งเป็นของโปรดของน้องชมพู่ปลาหมึกทอดข้าวเหนียวขนมสอดไส้และน้ำดื่มไปตั้งถวายพร้อมจุดธูป1ดอกเทียน1เล่มให้น้องชมพู่ตามประเพณีที่จะต้องนำสิ่งของไปไหว้ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วส่วนญาติคนอื่นๆของน้องชมพู่รอที่ศาลาซึ่งทั้งยายและน้าแต่ได้เรียกชื่อน้องชมพู่ให้มารับอาหารตามความเชื่อ ทั้งนี้ก่อนกลับน้าแต่ก็ได้จุดธูป1ดอกพูดกับน้องชมพู่ว่าขอให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว ต่อมาเวลา 8 นาฬิกาโดยได้เริ่มนำสวดบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้าชัยมงคลคาถาพาหุงและชาวบ้านก็ได้กล่าวคำถวายอาหารหลังจากนั้นก็กรวดน้ำซึ่งพ่อแม่น้องชมพู่ได้นั่งกรวดน้ำด้วยกันและได้นำน้ำไปเทที่โคนต้นไม้เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับบรรยากาศที่บ้านของน้องชมพู่บรรยากาศการจัดเตรียมงานทำบุญ100วันให้น้องชมพู่ โดยน้าแต่และตาชาญได้ไปนำโต๊ะหมู่บูชามาจัดตั้งที่บริเวณหน้าบ้านและเตรียมสถานที่ให้พระจำนวน7รูปและวันนี้ชาวบ้านกกอกได้ร่วมแรงร่วมใจมาช่วยกันจัดสถานที่โดยได้ช่วยยกเต็นท์จำนวน4หลังมาจัดวางที่ถนนและข้างบ้านพร้อมกับเตรียมโต๊ะเก้าอี้ไว้รับแขกในวันพรุ่งนี้ส่วนแม่ของน้องชมพู่ก็ได้จัดสังฆทานชุดพิเศษให้น้องชมพู่ซึ่งประกอบไปด้วยชุดเดรสสีชมพูชุดเดรสสีขาว และรองเท้าสีเทาลายการ์ตูนเพื่อที่จะทำบุญอุทิศให้น้องชมพู่หวังให้น้องชมพู่ได้รับเสื้อผ้าและรองเท้า นอกจากนี้ด้านผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งยายอุ่นยายสมควรแม่ดอนและชาวบ้านคนอื่นๆได้ช่วยกันทำงานใบตองทำบายสีและเชือกฝ้ายเพื่อใช้ผูกแขนในวันพรุ่งนี้ส่วนชาวบ้านคนอื่นๆก็ช่วยกันขูดมะละกอเพื่อที่จะได้ทำส้มตำเลี้ยงชาวบ้านขณะเดียวกันวันนี้นายธีทวัฒน์ทองยอดตัวแทนจากกลุ่มคนรักแม่ชมพู่ได้อัดรูปถ่ายน้องชมพู่ใส่กรอบจำนวน9รูปมามอบให้ครอบครัวน้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจและนายทีก็ได้รีบเดินทางกลับทันทีส่วนความคืบหน้าของการสร้างห้องน้ำนั้นคืบหน้าไปเพียงเล็กน้อยโดยช่างได้มีการเทปูนบริเวณคานพื้นทั้ง4ด้านของห้องน้ำและใส่หลังคาอลูมิเนียมซึ่งเบื้องต้นจะต้องรอคานพื้นแห้งก่อนจึงจะสามารถก่อสร้างส่วนอื่นๆต่อได้ ด้านนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่บอกว่าตนยังยืนยันว่าคงจะไม่ไปเพราะหากไปแล้วรู้สึกไม่ดีก็คงไม่ไปส่วนตัวคงไปทำที่อื่นแต่ไม่ได้กำหนดวาระว่าต้องไปตอนไหนอย่างวานนี้วันเกิดตนก็อุทิศบุญทั้งหมดให้น้องชมพู่สิ่งของที่ตนซื้อเตรียมมาถวายพระรวมๆก็เกือบ 10,000 บาทส่วนเรื่องรถแบ็คโฮและชุดเด็กมีคนที่มาเยี่ยมตนขอให้นำของสิ่งนี้ไปอุทิศหากมีการไปทำบุญตนจึงถือโอกาสนี้นำไปด้วยตนไม่เน้นเรื่องการทำบุญ100 วันแต่ตนเน้นทำบุญเมื่อพร้อมทำเรื่อยๆ ทั้งนี้ตนขอยืนยันว่าไม่ทิ้งการบวชให้น้องชมพู่ถึงแม้ตอนนี้จะเหมือนมีชื่อเสียงมากขึ้นตนทิ้งเรื่องบวชไม่ได้เพราะภาพน้องชมพู่ติดในความทรงจำของตนเนื่องจากตนเองขึ้นไปเจอศพสิ่งที่ดีที่สุดคงเป็นการบวชตนเองคิดว่าการบวชน่าจะมีขึ้นหลังจากออกพรรษาแล้ว รวมถึงคดีน่าจะมีความชัดเจนตนขอยืนยันความตั้งใจตนไม่มีเปลี่ยน นางสมพรหลาโพป้าของน้องชมพู่กล่าวว่าตนเองคงไม่ได้เข้าไปเพราะตอบหลายครั้งแล้วน้องสาวตนคงรับรู้แล้วเนื่องจากปกติหากจะทำบุญญาติๆของคนจัดงานก็จะเดินไปบ้านนั้นบ้านนี้ เพื่อไหว้วานให้ชวนทำสิ่งของทำบุญแต่บ้านตนไม่มีเดินมาอะไรตนไม่ได้น้อยใจอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรคงไม่ได้ไปร่วมตนกลัวเรื่องความไม่สบายใจมันจะไม่สดใสในงานแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตนอยากพูดคือวันนี้ มีคนบอกตนตอนมาให้กำลังใจว่าในโซเชียลมีคนต่อว่าตาชาญกับยายสมควรซึ่งเป็นพ่อแม่ตนจึงอยากบอกว่าพ่อแม่ตนไม่เคยคิดอะไรตนขอให้คนที่ต่อว่าหยุดพฤติกรรมเพราะท่านคือเสาหลักถึงจะไกลตนแต่ก็คือกำลังใจของตน